สวัสดีครับชาวชิบเลียนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับใน War The Vision Final Fantasy นะครับเดี๋ยวเรามาดูอัปเดตกัน ไม่มีอะไรมากนะวันนี้มีแค่การ์ดดักไททันแล้วก็มี raid เนาะอันนี้ไม่เอา โอเค แต่เดี๋ยว เราจะไปกดมอนหน่อยแล้วกันนะเราจะกดกาชาได้เพียงนี้แหละวันนี้เล้าใจนี่อันนี้ raid นะแพ้น้ำใช้จุ่มตีได้เลยนะ ส่วนมอนรู้สึกว่า ถ้าไม่กดจะเสียดาย คราวเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่ง ไม่รู้แล้วอ่ะผมรู้สึกว่ามอนมันเก่งเกินไปมันจำเป็นต้องมีมันอาจจะแบบ ไม่ จะได้ใช้หรือเปล่าไม่รู้อ่ะแต่ว่าขอกดไปก่อนแต่ผมเห็นคนเล่นทีมแบบ มอนจุ่มอะไรเงี้ยก็เยอะแล้วก็ทีมดินก็พอจะเล่นได้อยู่เพราะว่ามีมอนอยู่ก็เก่งอยู่อ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวลองดูแล้วกันว่าจะยังไง ตอนนี้มีอันนี้เท่านี้แหละ ก็ไททันนี่คือตัว10นะไททันนี่ผมจะไม่กดเพราะว่าผมรู้สึกว่าการันตีมันแพงไปการันตีมันคือ 40,000 เท่าตัวละครเลย ก็ไม่เป็นไรก็ไม่มีมอนก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ไม่มีไททันก็ใช้ตัวอื่นก็ได้ผมเชื่ออย่างนั้น ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าผมจะได้เอามอนมาใช้จริงๆไหมถ้า คือถ้าผมเอาคาวมาใช้อ่ะผมได้ใช้แน่นอน แต่ว่ามอนน่ะผมคิดว่าผมอาจจะไม่ได้ใช้เท่าไหร่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันโอเคก็อัปเดตวันนี้ก็มีแค่นี้แหละมีแค่ดักไททันกับเลดเท่านั้นเอง ก็อ่ะ หวังว่าจะไม่โชคร้ายแล้วกันตอน FF7 มาจะได้ไม่เหนื่อยมากประมาณนี้ อันนี้มี1จั่วก็เท่ากับว่าอันนี้ก็เท่ากับว่าผมมีเหรียญ10เหรียญแล้วก็มี อะไรนะ มี ถ้าผมต้องถ้าการันตีจริงๆผมอาจจะขาดอีกไม่เยอะประมาณนี้ ตอนนี้ผมได้10เหรียญแล้วแล้วตอนนี้ก็เป็น20โอเค ก็ประมาณนี้ก็พอจะประหยัดเพชรไปได้ประมาณหนึ่งจริงๆกดวันที่อาทิตย์ที่2มันก็ดีประมาณหนึ่งนะได้เห็นก่อนว่าจะแบบ จะเจ๊งหรือไม่เจ๊ง <laughs> ประมาณนั้นแหละแต่ว่าผมไม่ได้เติมรายวันเลยอะที่ผ่านมา ทำให้แบบว่าถ้าจะปั้นจริงๆผมอาจจะเหนื่อยหน่อยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็ไม่เป็นไร เอาล่ะให้มันเป็นเรื่องของอนาคตละกันเพราะว่าการได้ตัวมาตอนนี้แล้วก็นั่งบาแล็กไปยาวๆหรือว่าลง quest shard ไปเรื่อยๆมันก็โอเคอะมั้ง นะมีใน quest shard ปะไม่มีปะวะ ได้แล้วเนี่ยชัวร์ปั๊บนั่น <laughs> โอ้ my god ผิดคน <laughs> ไม่ใช่พ่อดิ ผมไม่ได้ โอ้ my god ทำไมอ่ะ ไม่ใช่คนนี้ ทำไม ปะโถ อันนี้ถ้าเกิด เกรดเต็มมันจะได้อะไรปะ ไม่มีเกรดเหรอ เพิ่ม MR Unit การตี10 S Summon เอตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด เหมือนไม่มีเกรดเลย เศร้าแป๊บ นึกว่าได้เมื่อกี้พูดจริง โอ้ อันนี้ไม่ได้แน่นอนตะกิบได้เลย ธงเลียวนิดขึ้นแบบนี้ทำไมแกงอ่ะ โอ้ เอ้ยอ้าว ทำไมแกงอ่ะ มา อะไรวะ ทำไมนิสัยไม่ดีอ่ะ ไม่อ่ะทำไมแกล้งเงี้ย เห็นสภาพแล้วไม่รู้จะพูดไงเลย เฮ้ย อ่ะเศร้าเลย ทำไมแกล้งเงี้ย ไม่รู้จะพูดคำไหนเลยแบบ อะไรขนาดนั้นแล้วเนี่ยแล้วพอเป็น unit ก็เนี่ยอย่างเงี้ยปกน้ำตาลน่ะไม่หมุนด้วย ออบูกันไปเลย <laughs> เราไม่ เรา skip นะเน้นเร็วๆแล้วกันถ้าเห็นปกทองหรือสีนั้นค่อยว่ากันนะ อันนี้ได้แล้วเนี่ยอันนี้คอยดูอันนี้มอนเนี่ย แล้วเมื่อกี้คืออะไร ทำไมต้องแกล้งกันเบอร์นี้ด้วยเศร้าแป๊บได้ปะ โอ้แล้วแบบใส่ชุดคล้ายกันด้วยนะ เกลียดความคล้ายขนาดนี้ แบบ ธงเลียวนิดมาแต่หน้าไม่ใช่อย่างงี้อ้าวแล้วได้ลุ้นได้ลุ้น ธงเลียวนิดมาแต่หน้าไม่ใช่นี่คืออะไรก่อน คือแบบว่า ได้หวะอย่างเงี้ย มาธงมา แย่อันนี้บอกเลย ชุดก็เหมือนด้วย โคตรเศร้าเลยอ่ะเมื่อกี้ไม่เคยเศร้าเท่านี้มาก่อนอันนี้พูดจริง แล้วตอนนี้มี100 เหรียญแล้วเท่ากับว่ากด ตู้มอนอีก10 ทีใช่ไหม ตู้นี้อีก10 ที ไป <laughs> หมอนนายอยากแกงดิว่า เอา ไงงั้นนะ ไม่เป็นไรยอดฟ้าก็เป็นได้ คอยดู สีทองเยอะเนาะ เศร้าแป๊บ อะไรกันครับนี่ เอ๊ะ เอ๊ะยังไงยังไง อะไรอ่ะ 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 เออ อุ้ย สีทองเยอะเลย ผมอยากให้มันเปลี่ยนตรงนี้สักอันหนึ่งก่อน <laughs> ใจเย็นสิ แล้วอันนี้ เอ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว ปั๊บทงมาโอ้โหไอรีน เบื่อหน้าไอรีนสุดเลย ไปไปไป มันยังไง ไหนไหนพูดมาสิมันยังไง โอ้โห <laughs> ถือไม้เท้ายอดทองตะบองยอดเพชร10 ทีมันต้อง เท่าไหร่นะจบที่อ๋อโอเค เฮ้ย เอ๊ะ เอ๊ะยังไง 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 ทำไมแกงขนาดนี้ โอ้ เออยอดสีทองค่อยน่าลุ้นหน่อยไอยอดสีฟ้ามันโอกาสเปลี่ยนเป็นสีทองน้อยมากพูดจริง ไม่ต้องไปลุ้นมัน <laughs> แต่ก็เคยแล้วนะสีฟ้ากลายเป็นแบบว่าสีทองสีรุ้งก็มีนะ เออเอา เออ อย่าให้ต้องแลกเลยได้ไหมมันเปลืองดีเนี่ย หมุนได้ <laughs> เอาแยะดูดิ เออ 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 มันแน่นอนจริงๆครับผมว่าผมรู้สึกได้ ถึงพลังงานของผม <laughs> เออเออมายอดสีทองมาเลย <laughs> อีกสองทีใช่ไหมตอนนี้ เมื่อกี้มันต้อง36,000เดี๋ยวดิ ให้ตายสิครับ มันอะไรกันครับล่ะเนี่ย มันอะไรกันล่ะครับเนี่ย <laughs> อ่ะทีสุดท้ายแล้วไป เอ๊ะ เอ๊ะหรือต้องเหลือต้องอีกสองทีนะเออ อืม เอ๊ะ อ๋อสุดเออครบแล้ว เรียบร้อย <laughs> โอเดียวโคตรแกง ขาเป็นยังไงอ๋อมันต้องแบบว่า เกาะดำๆเลยนะเออ เออ เฮ้ย โอ้ยไม่ซื้อแล้วไม่เติมด้วยตังค์ เชสโบนัสมันเป็นอะไรครับอ๋อ ห่วยไม่ซื้อไม่เติมด้วย ปั้นเอาตัวมาก่อนเดี๋ยวค่อยว่ากันนะ แต่อย่างน้อยก็จะได้ปั้นตรงนี้เนาะ อ่ะไม่เป็นไร ก็เศร้าแป๊บได้ป่ะโอเดลแกงอ่ะ ไหนดูขาดิ โอ้ย อันนี้ขาเป็นงี้ อ่ะถ้ามอนนะมอนเป็นไงนะ รู้สึกว่าถ้าไม่กดจะเสียดายนะเอาจริงๆก็ต้องกดแหละ อ๋อนี่มันต้องแบบ ลิ้วๆผ้าลิ้วๆก็ได้ก็ได้ประมาณนั้นแหละ เศร้าๆครับแต่ก็โอเคโอเค ตามนั้นเลยแล้วกัน <laughs> อัปเดตก็ใครอยากได้ไททันก็ขอให้โชคดีแล้วกันส่วนผมไปนั่งเศร้าแป๊บเพชรหมดแยะบาย